กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สน.สายไหม สน.เป็นที่ที่กูไม่ค่อยอยากจะมาเลย คือวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งความ ดำเนินคดีนะฮะเรื่องที่ว่ากูโดนโกงไป350 บาทนะฮะ ก็ลองมาดูนะครับว่าเราจะได้เงินคืนจากคนที่มันโกงเราไปไหม ก็เห็นเขาว่ามันได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปแจ้งความนะฮะแล้วเราก็ต้องถ่ายเอกสารว่าเอกสารอยู่ไหนวะ ถ่ายเอกสารนะครับ กล้องมืดไปมืดหน่อยขออภัยท่านผู้ชม นะครับถ่ายเอกสารที่ได้ทำการสนทนากับผู้ขายนะครับ คือกูโอนตังไปแล้วแม่งเงียบหายเลยนะฮะ ก็ แล้วก็มาแจ้งความนะครับเขาจะลงบันทึกประจำวันนะครับแต่เราต้องบอกเขาว่าเราจะดำเนินคดีถึงที่สุด แล้วก็เขาจะส่งให้เราไปกรมอะไรสักที่นี่แหละท่านผู้ชมที่ว่ามันเกี่ยวกับการโกงทางออนไลน์โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนกันเลยอันนี้คือกูโดนจริงๆนะกูไม่ได้ฟอร์มไม่ได้อะไรนะกูโดนไป350นะครับจากคนคนหนึ่ง ไปท่านผู้ชม แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้นะว่าจะเสียตังค่าดำเนินคดีหรือว่าไอ้ค่าแจ้งความอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยคือบอกเลยนะครับโรงพักเป็นที่ที่กูไม่ค่อยอยากจะมาหรอก ไปแจ้งความจุดไหนว่าก็ถ้าเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะ อ๋อนี่ไงแจ้งความเชิญด้านไหน
เอาหักเขาเรียกว่าเลนสอง ใช่ครับ
โทษครับแจ้งความจุดไหนฮะ
นี่ก็นึกภาพ
อ๋อถ่ายเป็นวิทยาทานฮะว่ามาแจ้งความอย่างนี้
ไม่เอา
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ ก็อย่างที่คาดนะท่านผู้ชมว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพข้างในนะครับกูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ แต่ก็ไปแจ้งมาเรียบร้อยนะฮะอันนี้จะเป็นเอกสารเห็นไหมเป็นตาคุดด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขาจะออกหมายเรียกนะครับเพื่อให้มาคืนเงินในส่วนตรงนี้ถ้าเรียกแล้วไม่มาภายใน 4-5 วันเขาจะออกหมายจับนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่า จะได้คืนมาหรือเปล่าเงิน350นะครับถามมันเสียดายไหมแม่งก็ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยแม่งเสียความรู้สึกมากกว่า กูก็ไม่รู้นะระหว่างกูกับมันใครโง่กว่ากันนะครับคือมันส่งบัตรประชาชนมาให้แบบเต็มๆเลยนะฮะตำรวจเขาบอกว่าอย่างเงี้ยตามตัวง่ายนะครับ แต่กูก็ไม่รู้ว่ากูไว้ใจมากเกินไปมั้งนะครับก็เลยโดนไป350นะครับเดี๋ยว เราจะมาอัปเดตอีกภายใน 5-6 วันข้างหน้านะครับเขาบอกว่าอีก4วันโดยประมาณ 3-4 วันให้โทรหาตำรวจคนนั้นนะครับคนที่เขารับแจ้งความของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีตอนนั้นก็ตอนที่เข้าไปนะครับเขาก็จะสอบถามเรานะครับว่าเราโดนไปกี่บาทแล้วก็บัญชีสิ่งที่ต้องมีก็คือบัญชีนะครับเลขบัญชีแล้วก็ชื่อ มีบัตรประชาชนของไอ้คนที่โกงไปยิ่งดีนะครับแล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าลงบันทึกประจำวันนะผู้ชมพอเขาลงบันทึกประจำวันใช่ไหมครับเสร็จ เสร็จปุ๊บเขาก็ให้เรากลับบ้าน โดยว่าให้กระดาษแผ่นนี้มาเขาจะให้เราเซ็น3แผ่นนะครับ แต่แผ่นที่3เราจะเอากลับมาเขาให้มาให้กลับมาไม่รู้เพราะอะไรนะฮะน่าจะไม่เป็นหลักฐานเลยสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้เสียค่าแจ้งความแต่อย่างใดนะครับ คือผมเคยไปสน.บางเขนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เคยไปแจ้งความเรื่อง ไอ้อะไรวะป้ายกรม หล่นหายนะครับ คือไอ้ป้ายที่ไว้ต่อภาษีพรบอ่ะป้ายแจ้งพรบนะครับ มันหล่นหาย ไปแจ้งความเขาบอกว่าอะไรนะ ให้ค่าเขียนของเด็กมันประมาณ10 บาท 20 บาทนะครับก็ผมนึกว่าต้องเสียตรงนั้น แต่ที่นี่ไม่เสียนะครับก็เลยซื้อน้ำเป็นการขอบคุณแทนนะครับ ไม่ได้เสียตังค์อะไรอย่างใดนะครับเขาก็ไม่ได้พูดว่าให้จ่ายค่านู่นค่านี่นะครับ ก็โอเค ที่ผมไม่อยากเข้าไปก็ <laughs> ท่านผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะครับ คือ มันก็มีทั้งตำรวจดีนะครับตำรวจกวน นะฮะแต่ว่า ก็ไม่อยากเข้าไป <laughs> ไม่ได้ก็ไม่อยากเข้าไปนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่าเราจะได้คืนไหม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิปให้ดูทีหลังนะครับ ผมดูมาหลายคลิปแล้วนะ ดูศึกษามาหลายคลิปนะครับ เขาบอกว่าให้ไปแจ้งความ แล้วก็เอาใบแจ้งความเนี่ย ไปที่กรม ตอนนี้กูก็ยังจำชื่อกรมไม่ได้นะครับว่ากรมอะไร แล้วเขาก็จะสั่งอายัดบัญชีนะครับ อายัดบัญชีแล้วก็ออกหมายเรียก แต่นี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องอายัดบัญชีนะครับ เขาบอกเขาจะออกหมายเรียกเลย ก็ไม่เข้าใจนะ ไม่รู้ว่าจำนวนเงิน มันน้อยไปหรือเปล่านะครับ หรือว่ายังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่าทำไมเขาถึงไม่พูดว่าเรื่องอายัดบัญชีนะครับ คงแบบว่าอาจจะไกล่เกลี่ยกันได้เงี้ยคุยกันง่ายนะครับ เพราะราคาค่าเสียหายมันอยู่แค่350 บาท หรือคนที่ถูกอายัดบัญชีไปเนี่ยเขาอาจจะโดนโกงไปเป็นพันหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่เขาว่าเคสเนี่ยเคยได้คืนนะครับ คนที่โดนโกงไปเป็นพันได้คืน ก็ไม่รู้นะ อันนี้เราก็ต้องปล่อยให้เป็น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ แม่ง350 บาทกู ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าได้คืนก็โชคดีนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีภายใน 5-6 วันข้างหน้านี้ โอเค คลิปนี้มีแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า